หัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้มีดังนี้นายอำเภอบางละมุงมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหล ยี่สิบ ราย โรงแรมฮาร์ดร็อกและฮาร์ดร็อกคาเฟ่ฉลอง ยี่สิบห้า ปีของการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมเตรียมเดินหน้าจัด Pinktober ตลอดเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนโดยรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี ทีมฟุตซอลโรงเรียนอนุบาลหนองปรือขอพรศาลตายายก่อนออกเดินทางสู้ศึกกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกจากนี้ไปเป็นรายละเอียดของข่าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการนำเสนอข่าวประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv นะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะรับหน้าที่โดยเราสองคนคุณยุคนธรรื่นภาคพัก
ครับ
และดิฉันเกษรมังเกษมค่ะ
ใช่แล้วครับมีความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับทางนายอำเภอบางละมุงครับก็มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยนะครับในพื้นที่ของตำบลหนองปลาไหลครับยี่สิบรายด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นครับ อำเภอบางละมุงพร้อมด้วยเทศบาลตำบลหนองปลาไหลลงพื้นที่มอบถุงยางชีพพร้อมสำรวจน้ำท่วมในเขตชุมชนหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเนื่องจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงจังหวัดชลบุรีและร่วมเสนอแนวทางการป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังหากในกรณีที่มีฝนตกลงมาเพิ่มโดยร่วมกับอำเภอบางละมุงและส่วนราชการอื่นๆเพื่อให้การปฏิบัติงานและการช่วยเหลือประชาชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือว่ารวดเร็วพร้อมมอบหมายให้ทุกส่วนราชการเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและร่วมกันนะครับลงพื้นที่มอบข้าวน้ำดื่มและถุงยางชีพเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในการนี้ตำบลหนองปลาไหลมีหมู่บ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมดังกล่าวนะครับจำนวนสามหมู่ประกอบไปด้วยหมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สามมีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยจำนวนยี่สิบรายโดยในวันนี้นายวีกิจมานะโรจน์กิจในอำเภอบางละมุงพร้อมด้วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหนองปลาไหลนำโดยนายพิญโยหอมกลั่นนายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหลพร้อมผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยทั้งยี่สิบรายนะครับในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหลครับ ก็ณตอนนี้นะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับเรื่องของฝนตกลงมาหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่เรื่องราวดีๆนะคะในการส่งมอบขวัญแล้วก็กำลังใจนะคะให้กับเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาค่ะล่าสุดในวันนี้ทางด้านท่านผู้บริหารเมืองพัทยาร่วมกับภาคเอกชนหลายท่านเลยทีเดียวนะคะทำการมอบข้าวสารไข่ไก่ให้กับแม่บ้านแล้วก็ช่างไฟในพื้นที่เมืองพัทยาค่ะ นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยานายสุรีวัฒน์เริ่มกิจการร่วมกับบริษัท บี บี เอ สองพันสิบเก้า จำกัดครัวป้าบุญคาเฟ่และร้านลิ้มพัทยาเหนือมอบข้าวสารไข่ไก่ข้าวกล่องและปลากระป๋องจำนวน สามสิบสาม ชุดให้แก่แม่บ้านและช่างไฟฟ้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นที่บริเวณชั้นสี่ดาดฟ้าศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะ ทั้งนี้นะคะทางคณะผู้บริหารเมืองพัทยาได้ดำเนินการมอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับแม่บ้านและช่างไฟฟ้าของเมืองพัทยาอย่างต่อเนื่องโดยได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกทั้งยังเพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมด้วยดีเสมอมา อย่างไรก็ตามค่ะขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอาคารศาลาว่าการเมืองพัทยาให้ดีอย่างต่อเนื่องยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองพัทยาอันเป็นสถานที่ราชการเพื่อให้ประชาชนที่มาติดต่อราชการรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เดินทางเข้าร่วมประชุมต่างๆเกิดความประทับใจต่อไป การมอบข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้สร้างความปลื้มใจให้แก่แม่บ้านและช่างไฟฟ้าภายในพื้นที่เมืองพัทยาเป็นอย่างมากค่ะ นะก็ทำอยู่อย่างตลอดต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องราวเล็กน้อยนะคะสำหรับสิ่งของที่ได้รับมอบแต่ว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับน้ำใจที่ได้มา
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ เอาละครับมาดูเรื่องราวของการให้บริจาคโลหิตกันนะครับสำหรับให้เลือดไปถึงเพื่อนที่ประสบเหตุไม่ว่าจะป่วยหรือว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุก็ตามนะครับเขาบอกว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับกับทางเมืองพัทยาครับที่ร่วมกับทางภาคบริการนะครับของโลหิตแห่งชาติที่สามจังหวัดชลบุรีสภากาชาดไทยครับก็เปิดกิจกรรมนะครับในการบริจาคโลหิตช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับเพื่อจะนำไปให้กับโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ
ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาเมืองพัทยาร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สามจังหวัดชลบุรีสภากาชาดไทย จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต โดยมีข้าราชการเมืองพัทยาพนักงานลูกจ้างและประชาชนนะครับเดินทางเข้าบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องสำหรับการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ ด้วยภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สามจังหวัดชลบุรีสภากาชาดไทยได้มีประกาศคลังสำรองเลือดนะครับไม่เพียงพอต่อผู้ป่วย เนื่องจากมีผู้ประสบอุบัติเหตุเป็นจำนวนมากขึ้นเมืองพัทยาจึงร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สามจังหวัดชลบุรีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดขึ้นเพื่อนำโลหิตไปรักษาผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดเครือข่ายภาคตะวันออกอีกทั้งยังเป็นการร่วมกันปลูกจิตสำนึกในการเป็นผู้ให้ด้วยการบริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะให้เลือดก็เท่ากับให้ชีวิตนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ต่อที่ข่าวนี้ค่ะไปกันที่เทศบาลเมืองหนองปรือนะคะล่าสุดวันนี้ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปทำการตัดแต่งกิ่งไม้นะคะเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ยังเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะคะหลังจากที่เกิดสถานการณ์ฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะต่อเนื่องภายในพื้นที่ค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดหนองปรือนายวันชัยแสนงามรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือพร้อมด้วยนายจำแลงอวบเอิบและนายธวัฒน์เผือกบุญนาคสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งลงพื้นที่ดังกล่าวนะคะเพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานปรับปรุงภูมิทัศน์โดยมีคณะครูร่วมสังเกตการอย่างใกล้ชิด หลังจากที่เกิดสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องภายในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองหนองปรือคณะครูอาจารย์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดหนองปรือเกรงว่าต้นไม้ใหญ่หลายต้นที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนรกคลึ้มภายในศูนย์หากมีลมกรรโชกแรงนะคะอาจจะหักโค่นลงมาเป็นอันตรายและสร้างความเสียหายให้กับสถานที่ได้จึงได้ร้องขอไปยังเทศบาลค่ะให้จัดส่งเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งอุปกรณ์เข้ามาดำเนินการตัดแต่งกิ่งต้นไม้จำพวกต้นปาล์มและไม้ยืนต้นขนาดใหญ่โดยกองช่างได้ส่งรถกระเช้าและเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการทันทีเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันไม่ให้เด็กได้รับอันตรายตลอดจนเป็นการสร้างทัศนียภาพที่ดีพร้อมทั้งป้องกันนะคะไม่ให้สัตว์มีพิษเข้ามาซ่อนตัวตามซอกกิ่งก้านของต้นปาล์มซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะสำหรับสถานศึกษาใดนะคะมีความประสงค์ต้องการให้ทางเทศบาลเมืองหนองปรือเข้าไปตัดแต่งกิ่งไม้ภายในสถานที่เพื่อป้องกันอันตรายให้แก่ผู้เรียนสามารถติดต่อมาได้นะคะที่กองช่างในวันและเวลาราชการค่ะ นะคะก็ลงไปดูแลนะคะปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะกับบุคลากรต่างๆรวมไปถึงเด็กๆด้วยค่ะ
ครับ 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 อืม ครับผม ใช่แล้วครับ ก็จะเป็นสถานที่น่า อ่า ศึกษาเรียนรู้กันต่อไปด้วยนะครับ ถ้าสภาพแวดล้อมดีนะครับ
ค่ะ
มาดูเรื่องราวนี้ครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตะเคียนเตี้ยนะครับ ก็มีการซุ่มนะครับ ซุ่มจับกุมผู้ที่ลักลอบทิ้งขยะนะครับ ในพื้นที่ที่เขาห้ามทิ้ง พื้นที่สาธารณะนะครับ ที่ไม่ใช่พื้นที่ทิ้งขยะนะครับ มีการลักลอบนำเศษวัสดุก่อสร้างมาทิ้งครับ ผลสุดท้ายก็ถูกจับกุมได้นะครับ แต่ แต่แล้วนะครับท้ายไปกว่านั้นคือไม่มีเงินเสียค่าปรับนะครับร้อนถึงรองนายกเทศมนตรีที่จะต้องควักเงินส่วนตัวจ่ายค่าปรับให้นะครับ
อ้าว ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยซุ่มตรวจผู้ลักลอบทิ้งขยะบริเวณห้ามทิ้งขยะข้างหมู่บ้านสายแก้วหมู่ที่สองตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพบว่ามีคนนำรถกระบะนะครับขนเศษวัสดุก่อสร้างเศษหินปูนกระเบื้องมาทิ้งบริเวณดังกล่าวจึงแสดงตัวเข้าทำการจับกุมเป็นชายสามคนหญิงหนึ่งคนจึงควบคุมตัวทั้งสี่คนนะครับมาทำการเปรียบเทียบปรับตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าซึ่งหนึ่งในสี่ผู้ก่อเหตุนะครับให้การว่าทำงานก่อสร้างอยู่ในเขตพื้นที่ศรีราชาแต่พักอาศัยในเขตพื้นที่ของตำบลหนองปลาไหลก่อนที่จะไปทำงานมีเศษซากสิ่งก่อสร้างจึงหาที่แวะทิ้งก่อนไปทำงานจนมาถูกจับได้เสียก่อนทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการชี้แจงนะครับเรื่องกฎระเบียบโดยใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติของกฎหมายตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าและจะต้องเสียค่าปรับจำนวน สองพัน บาทหรืออาจไม่ถึงแต่ด้วยบุคคลดังกล่าวบอกไม่มีเงินจึงลดเหลือเพียงห้าร้อยบาทแต่ยังไม่มีเงินเพียงพอเสียค่าปรับนะครับจึงพยายามติดต่อผู้รับเหมาทางโทรศัพท์เพื่อทราบแต่ว่าผู้รับเหมามีอาการบ่ายเบี่ยงในขณะที่นายขวัญยืนประกอบธรรมรองนายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ยหลังทราบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสี่ไม่มีเงินเสียค่าปรับด้วยความสงสารจึงควักเงินส่วนตัวจ่ายค่าปรับให้และยังมอบเงินค่าข้าวให้อีกจำนวนหนึ่งพร้อมกับกำชับนะครับไม่ให้ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก ทั้งนี้ครับก็ยังมีการฝากประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนและพ่อค้าแม่ค้านะครับได้ร่วมกันคัดแยกขยะและนำขยะไปทิ้งให้ถูกที่ไม่สร้างภาระให้กับท้องถิ่นซึ่งปัญหาดังกล่าวก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกด้วย ก็ต้องเนี่ยแหละครับทางด้านของรองนายกเทศมนตรีนะครับบอกว่าอยู่ที่จิตสำนึกนะเรื่องของการทิ้งขยะให้ถูกที่นะครับให้ลงถังนะครับ
อืม ใช่ นะคะอันนี้ก็มาเป็นตัวอย่าง
ครับผม อ่าใช่ใช่
ให้ได้ชมกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำผิดก็ต้องมีโทษนะคะจับปรับกันไปค่ะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ต่อที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ คุณผู้ชมชวนกันมาออกกำลังกายนะคะ หลายคนออกกำลังกายในหลากหลายวิธี แต่วันนี้จะชวนคุณผู้ชมออกกำลังกายด้วยไม้พลอง
อืม ครับ
เหมาะสำหรับผู้สูงวัยนะคะผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อครับ อืม
โดยทางด้านเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะ ได้นำสมาชิกในชมรมดอกลำดวนออกกำลังกายด้วยไม้พลองค่ะ ทางนี้นะคะ หวังยกระดับ สุขภาพนะคะ ให้กับผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่แข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ จะสามารถช่วยลดอาการปวดหลัง
อืม
แล้วก็ยังสามารถสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ให้มีความแข็งแรงเหมาะสมตามวัยด้วยค่ะ ที่ศาลาเรือนไทยได้มีการออกกำลังกายด้วยไม้พลอง ตามโครงการรวมพลังผู้สูงอายุสุขภาพดีชีวียั่งยืน ท่ามกลางสมาชิกชมรมดอกลำดวน ต่างให้ความสนใจร่วมกิจกรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน
ด้วยกิจกรรมการออกกำลังกายโดยใช้ไม้พลองถือเป็นวิธีการออกกำลังกายแบบหนึ่ง ซึ่งมีความเหมาะสมกับการยกระดับคุณภาพและสุขภาพ รวมทั้งการบำบัดฟื้นฟูให้กับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของกระดูก หรืออาการปวดเมื่อยตามจุดต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จึงได้ความสำคัญ และนำมาฝึกสอนให้กับสมาชิกชมรมดอกลำดวน หวังสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้สูงอายุ หันมาใส่ใจสุขภาพของตนเอง อันจะเป็นการออกกำลังกายที่มีความเหมาะสม และช่วยลดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุได้ เนื่องจากท่าทางต่างๆในการออกกำลังกาย เป็นท่าทางที่ช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัว หลังและต้นขา และเมื่อทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องและมีความสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆมีความแข็งแรงตามวัย ป้องกันและชะลอการเกิดโรคในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ สำหรับการบริหารร่างกายด้วยไม้พลอง หากทำอย่างต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จะช่วยให้เกิดการเผาผลาญพลังงานประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ ขึ้นอยู่กับความแรงหรือความเร็วในการบริหารนอกจากนี้นะคะ ไม้พลองควรมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่ง นิ้ว และไม่ควรเกิน หนึ่งจุดห้า นิ้ว เพราะจะกำยากและไม่ถนัดต่อการบริหาร หากไม่มีไม้พลองนะคะ สามารถใช้ท่อ พี วี ซี หรือไม้ถูพื้นแทนก็ได้ค่ะ ซึ่งจะต้องมีน้ำหนักที่พอเหมาะกับกำลังแขนของแต่ละคน
นะคะ ก็เป็นวิธีการออกกำลังกายง่ายๆนะคะเพียงวันละเอ่อ
ครับ
สิบห้า นาทีสิบ
ครับ
นาที สิบห้า นาทีประมาณนี้นะคะก็จะช่วยนะคะให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น
ครับ ขอให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นดีที่สุดนะครับนะฮะเพื่อร่างกายของเราเองนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
มาดูกิจกรรมครับที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนนะครับ กับทางโรงแรม Hard Rock และ Hard Rock Cafe ครับ ก็เฉลิมฉลองนะครับในการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการสร้างความตระหนักรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมครับ เตรียมที่จะมีการจัดกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตลอดทั้งสองเดือนนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับทางโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีครับ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่รายงานความเคลื่อนไหวการจัดกิจกรรมการกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น ภายใต้ชื่อ Pinktober ตลอดเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับที่โรงแรม Hard Rock พัทยา โดยกิจกรรมดังกล่าว Hard Rock Inter ได้เดินหน้ารณรงค์ในเรื่องของการสร้างตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมมาอย่างต่อเนื่อง จนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในโอกาสดังกล่าวนะครับ ทางโรงแรม Hard Rock และ Hard Rock Cafe พัทยา จึงเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งอีกครั้งในการรณรงค์เรื่องของโรคมะเร็งเต้านมในประเทศไทย ซึ่งมีการจัดกิจกรรมสัมมนาให้ความรู้ สอง ช่วงนะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาที่ห้องประชุม Hall of Fame วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญประจำโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีนะครับมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลและการตรวจมะเร็งเต้านมเบื้องต้นด้วยตนเองนอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ ทาง Hard Rock Cafe พัทยาครับ ยังเตรียมที่จะมีการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศล โดยวง The Gentleman ซึ่งมีคุณเนื้อทรายเป็นนักร้องนำนะครับพร้อมกับเพื่อนๆจะมาสร้างสีสันและความมันในวันดังกล่าวภายในงานก็จะมีการประมูลเสื้อพร้อมกับลายเซ็นหารายได้สมทบทุนเพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีต่อไป สำหรับกิจกรรม Pinktober ทางโรงแรมฮาร์ดร็อกและฮาร์ดร็อกคาเฟ่พัทยานะครับยังได้จัดเตรียมกิจกรรมการกุศลต่างๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจห้องพักสีชมพูค็อกเทลและม็อกเทลสีชมพูรวมไปถึงเค้กสีชมพูนะครับที่ทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อฉลองให้กับวาระดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีสินค้าจากทางร้าน Rock Shop แพ็กเกจสปาสีชมพูและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับโดยความพิเศษอยู่ที่ปีนี้ซึ่งเป็นปีแห่งการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการจัดกิจกรรม Pinktober นักท่องเที่ยวที่เข้าพักภายในโรงแรมยังสามารถยืมแผ่นไวนิลสีชมพูไปเปิดฟังและสามารถยืมกีตาร์คอลเลกชัน Pinktober ไปเล่นฟรีๆตลอดเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับอยากจะพักผ่อนนะครับก็ไปพักผ่อนได้ที่โรงแรมฮาร์ดร็อกนะครับมีห้องสีชมพูแล้วก็รวมถึงอาหารการกินที่เป็นสีชมพูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก็ตามนะครับแล้วก็ยังได้สัมผัสกับบรรยากาศมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับที่ฮาร์ดร็อกคาเฟ่ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะห้ามพลาดนะคะ
ครับ
ไปติดตามกันได้นะคะ
อืม
ทาง เอ่อ เว็บไซต์เนาะของทางด้านโรงแรม
ครับผม
Hard Rock แล้วก็ Hard Rock Cafe นะคะ
ครับ
รายได้ส่วนหนึ่งนะก็จะนำไปช่วยเหลือการกุศลที่สำคัญที่สุดเลยอาหารเครื่องดื่ม
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ห้องนอนที่เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นด้วย
ครับครับ อ่าใช่ถูกต้องครับช่วงของ
ค่ะ
Pinktober นะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนข่าวนี้ค่ะมาดูกันต่อที่เรื่องราวของหอการค้าจังหวัดชลบุรีบ้างนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะได้จัดให้มีการประชุมเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยแล้วก็การจราจรนะคะ ในการจัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ ที่ห้องประชุมท่าพระยาศาลาว่าการเมืองพัทยาได้มีการจัดประชุมเกี่ยวกับความปลอดภัยและการจราจรในการจัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบสอง โดยมีนายไกลสอนฉัตรเลขวณิชรองประธานหอการค้าจังหวัดชลบุรีเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยพันตำรวจตรีจิรวัฒน์สุคนทรัพย์ผู้อำนวยการส่วนรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงสำนักปลัดเมืองพัทยาคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดชลบุรีกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหญ่และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ตำรวจและสมาคมชมรมต่างๆค่ะ สืบเนื่องจากหอการค้าจังหวัดชลบุรีกำหนดจัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ณ สวนนงนุชจังหวัดชลบุรี ภายใต้ธีมการสัมมนาสร้างไทยให้เติบโตสู่อนาคตที่ยั่งยืนซึ่งจะมีหอการค้าจากทั่วประเทศและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ประกอบด้วยคณะกรรมการหอการค้าไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ประธานหอการค้าจังหวัด และเลขาธิการหอการค้าจังหวัด ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หอการค้าจังหวัดทั่วประเทศ รวมไปถึงผู้แทนภาครัฐ และสื่อมวลชน
วัตถุประสงค์นะคะเพื่อรวมพลังเครือข่ายหอการค้าทุกภาคส่วนในการเชื่อมโยงความร่วมมือ ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันและการพัฒนาเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนตลอดจนเพื่อพิจารณาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยโดยได้เชิญพณท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมคณะรัฐมนตรีและแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วม ในการนี้นะคะหอการค้าจังหวัดชลบุรีได้เชิญชวนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมในครั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยการจราจรรวมทั้งการติดตั้งป้ายบอกเส้นทางในการเดินทางร่วมงานโดยได้ขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและขอความอนุเคราะห์เมืองพัทยาในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมด้วยการติดตั้งป้ายขนาดใหญ่บริเวณทางลงมอเตอร์เวย์และการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมและป้ายบอกทางไปยังสถานที่จัดงานค่ะ
นะคะงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวนะคะจะจัดให้มีขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะประมาณวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ นี้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะว่าโอ้โหก็น่าจะมีหลายๆท่านนะคะเดินทางเข้ามาภายในพื้นที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมครับอ่ะมาดูเรื่องราวของน้องๆนักกีฬานะครับของทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันที่จังหวัดสระแก้วนะครับก็ต้องมีการขอพรศาลตายายก่อนออกเดินทางนะครับในการสู้ศึกการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสำหรับทีมฟุตซอลของโรงเรียนอนุบาลของเมืองหนองปลือนะครับก็เรียกว่าในรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกนะครับ ทีมฟุตซอลโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับเตรียมตัวเดินทางไปสู้ศึกร่วมการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกวังน้ำเย็นเกมส์ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาเทศบาลวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วด้วยการออกเดินทางนะครับนักกีฬาฟุตซอลได้จุดธูปเทียนกราบขอพรศาลตายายไหว้พระประจำโรงเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางตลอดจนการแข่งขันในครั้งนี้นอกจากนั้นนะครับนายประวิทย์สอนลารองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับได้ให้โอวาทและกำลังใจให้กับนักกีฬาฟุตซอลทั้งประเภทชายและหญิงรวมไปถึงนักกีฬาประเภทอื่นๆอีกด้วยโดยเน้นย้ำการแข่งขันต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและขอให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้เพื่อก้าวต่อไปในระดับประเทศที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะแข่งขันประมาณปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักกีฬาฟุตซอลที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับมีนักกีฬาทั้งสิ้น สี่สิบหก คนโดยส่งแข่งขันในระดับอายุ สิบสอง ปี สิบสี่ ปีทั้งชายและหญิง โดยมีนายวิสรุตเย็นฉ่ำหรือว่าครูบาสนำทีมไปสู้กันในครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีโค้ชจุ๋มครูมานะและอาจารย์ท่านอื่นๆร่วมเดินทางไปดูแลตลอดการแข่งขันสำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในครั้งที่ สามสิบเก้า วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปลือได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนกว่า แปดสิบ คนโดยมีนักกีฬาที่ส่งเข้าแข่งขัน หก ประเภทได้แก่ฟุตซอลเปตองหมากฮอตไทยกรีฑาแบดมินตันและกีฬาสาธิตครับ ก็คงจะได้รับพรจากผู้ใหญ่กันไปนะครับสำหรับน้องๆนักกีฬานะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับแต่ถ้าชนะกลับมาก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ถูกต้องค่ะนะคะอ่ะก็ต้องร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะให้กับน้องๆนะคะนักกีฬาทีมเมืองพัทยาเราด้วย
<laughs> ครับผมครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ อ่าของหนองปลือนะครับอันนี้หนองปลือนะครับนะฮะทั้งหญิงและชายนะเอ่อสองรุ่นด้วยกันนะสิบสอง
ของหนองปลืออ่านะคะนะคะก็ อ่านะคะ
สิบสี่นะครับ
นะคะอ่ะก็คว้าชัยชนะกลับมาฝากนะพวกเราชาวหนองปลือด้วยค่ะ
อ่าครับ ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ
ต่อที่ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวไว้อาลัยค่ะคุณผู้ชมคะนักการเมืองญาติสนิทหลายท่านนะคะเดินทางเข้าร่วมไว้อาลัยคุณแม่สาครสำเร็จเฟื่องฟูค่ะซึ่งท่านเสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคประจำตัวค่ะ
ที่วัดหนองใหญ่ ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ครอบครัวสำเร็จเฟื่องฟู ได้จัดพิธีรดน้ำศพคุณแม่สาครสำเร็จเฟื่องฟู มารดาของภรรยานายวิเชษฐ์หนองใหญ่ อดีตรองประธานสภาเมืองพัทยา ที่เสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิต ภาวะหัวใจล้มเหลว ด้วยวัย หกสิบสาม ปี ทางนี้ได้รับเกียรติจากนายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา สจ.จังหวัดชลบุรี สมาชิกสภาเมืองพัทยา ข้าราชการ นักการเมือง กรรมการชุมชน ญาติสนิท พร้อมด้วยนายรัฐกิจเฮงตระกูล อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางเข้าร่วมไว้อาลัยค่ะ โดยครอบครัวได้กำหนดตั้งสวดอภิธรรมศพคุณแม่สาครรวมสามคืน ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า และฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ณ วัดหนองใหญ่ค่ะ
ทางทีมข่าว Sophoncabletv นะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับผมทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราทั้งหมดของฝ่ายข่าวต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่ หนึ่ง ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญาความผิดต่อส่วนตัวทุกคดีในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยาเข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเพื่อระงับข้อพิพาทโดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ยท่านสามารถยื่นคำร้องโดยมายื่นได้ด้วยตนเองหรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบ ซีออส การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าธรรมเนียมศาลไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลยและไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาลท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้นและมีคำพิพากษาตามยอมจนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียวหากตกลงกันได้ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอมหากฝ่ายใดผิดสัญญาอีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันทีโดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จให้ขยายอายุความออกไปอีก หกสิบ วันนับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่านอย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อนขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะ
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
พั
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา